สำบายดีตอนเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำบายดีตอนเช้าๆ มาผิงไฟนำสาวแตเด้อบัดนี้ นึ่งข้าว ตื่นมานึ่งข้าว ผิงไฟ น้องแมวก็ผิงไฟเด้อพี่น้องเด้อ นี่ <laughs> น้องแมวก็ผิงไฟ นึ่งข้าว นึ่งข้าว หนาว ยังไม่ได้ไปหดผักดอกพี่น้อง ยังหนาวอยู่ สวยๆ กันต้องไปหด นั่งผิงไฟเด้อพี่น้องเด้อ หนาว หนาว จี้ยังบ่รู้สึก มือก็ได้ มื้อนั้นก็ไปหาฟืนพี่น้องเอ้ย หาฟืนมาดัง ไปหาเอาบ้านเรา บ่ได้ซื้อบ่ได้หาดอก เอ้ย บ่ได้ซื้อบ่ได้นี่ดอก หาเอาในป่าในดง ฟืนเฟิน มื้อหน้าก็สาวแตไปหาแล้วสาวแตสิถ่ายให้เบิ่ง ไปหาแบบใดเอาแบบใดเนาะ ฟืนก็ได้ ซั่นละบ่มีฟืนดังพี่น้องเอ้ย ว่าฟืนถ่านก็แพง 30 เตาก็มีแต่บ่คักคือฟืน ถ่านก็แพง 30 พัน สอบ สอบน้อยๆ นึงดอก นั่นดิ อันนี้สาวแตบ่ได้ซื้อเด้อ ขอมาจากเอื้อย เอื้อยเพิ่นซื้อหลายก็เลยขอเพิ่นสอบหนึ่ง เพิ่นซื้อ 30 สอบ ก็เลยขอเพิ่นสอบหนึ่ง มาไว้ฉุกเฉิน ดังฟืนมันก็ดำ ถ้าหม้อเม้อเฮาจะขาวจั๊วะ กลายเป็นดำ ธรรมชาติเนาะ ดำ ดำธรรมชาติ คือดำนี่คือเฮาใช้แบบนี้ตลอด แต่นอกจากดังแก๊สพู้นจั่งบ่ดำ ประเทศลาวก็มีอยู่แก๊ส แต่เขาบ่ค่อยนิยมใช้กัน ยังใช้แบบโบราณอยู่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าย้าน ส่วนมากผู้ใหญ่เขาเจ้าสิย้าน ย้านมันระบงระเบิดใส่ว่าซั่น นี่ฝาปิดหม้อข้อยก็ได้ ปิดแบบนี้ ข้าวมันบ่ดำพี่น้อง ถ้าเฮาเอาฝาหม้อนะ ฝาหม้อปิดปุ๊บลงนี่ ถ้าข้าวยังบ่ขึ้นอาย ควันมันสิเข้าไปในข้าว แล้วข้าวสิดำ เฮาก็เลยปิดแบบนี้เอาเนาะ เอาผิงไฟต่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ